อั้ม พัชราภานางฟ้าบนดินรุดช่วยเหลืออดีตพระเอกดังหลังเคยร่วมงานกันจากกรณีที่บินบรรลือฤทธิ์ได้เข้าให้ความช่วยเหลือพลพลาพรหรือโยธนาวุฒิบำรุงกิจอดีตพระเอกดังวัย 66 ปีหลังกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาตั้งแต่ปี 2561 มาอยู่ในความดูแลโดยเรื่องที่น่าเศร้าก็คือภายหลังจากที่อัศวินรัตนประชาหรือตึงซึ่งเป็นพี่ชายของพลพลาพรและเป็นอดีตพระเอกหนังคนดังเช่นกันได้เป็นคนติดต่อประสานงานเพื่อขอความช่วยเหลือช่วยน้องชายตนเองนั้นปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานเจ้าตัวกลับต้องมาเสียชีวิตกระทันหันยังไม่ทันที่จะได้เข้าไปดูแลน้องชายที่ตอนนี้ถูกรับตัวไปดูแลที่บ้านสุขสุดท้ายของบินบรรลือฤทธิ์ล่าสุดมีรายงานว่านางเอกคนดังคนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือเรื่องนี้แบบเงียบๆนั่นก็คือทางด้านของอั้ม พัชราภาชัยเชื้อที่ได้ติดต่อมายังบ้านสุขสุดท้ายพร้อมฝากฝังให้ช่วยดูแลทางด้านอดีตพระเอกชื่อดังเป็นอย่างดีสำหรับอั้ม พัชราภาเจ้าตัวมีโอกาสร่วมงานกับทางด้านของพลพลาพรในปี 2544 ในละครเรื่องท่านกามเทพร่วมกับน็อตนุติเขมโยธินและถือเป็นผลงานในช่วงท้ายๆชีวิตการแสดงของฝ่ายชายขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ